สวัสดีครับ
ยังอยู่ว่าสันดีนะครับยังอยู่เด้อ FC เด้อ
ยังอยู่
เออมีคนถามมาสาธิตไปซ้ายคือบ่เห็นว่าซั่น
ยังอยู่ยังอยู่เนอะอยู่เนอะ
วันนี้เช่นยังมื้อนี้เอา
วันนี้
เนาะตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
นี่กินบาร์วันหนึ่งดี
ไปอย่างเนาะจังเข้าไปเนาะ
มันนั่งนั่งอยู่คือนี่ก็ไป
กินกี่ปลาซะก่อน
ไอ้ไอ้ไอ้มาหาผม
แรงกันแหละ
เออ
อืมมันจะไปโซดากัน
ในในนี่กี่บาท
เมาแล้วบ่เจนี่
อ่ะ
แต่เศร้าพุ่น
เฮ้ยเมาแล้วกินเหล้า
เออกาดทานใช้จวดหรือเก่า
หลายด้วย
อืมยังอยู่ครับหนาวเลยบัดนี้เขาว่าสิหนาวมาอีกว่าซั่น
มือมือมือเนี้ยมือเนี้ยก็เริ่มเริ่มเริ่มสินักก็นักนัก
อืม ว่าเราว่าเงินซื้อเราว่าเราบ่
ไม่ได้
เอาอีกอยู่บ่
เอาเอาแล้ว
เออ
เออ
เส้นเส้นเส้นไปแย่มันละแกนี่ก็
เอาแล้ว
เอ๊ะปรุงก่อนบ่
เออ
โอ้จะได้เส้นไว้บ่อยู่นี่
เออ
ฮะเส้นหรือเส้นนะ
ได้ได้บัวนะ
แล้วก็มาทาน
เออ
จวดอย่างเดียว
ยอดของแท้
ของแท้เขาบอกอะไร
โมอะไรจีพ่อ
อ่าจวดรอดจวดนังรอเขาบ่
เราหาเนี่ยเราที่ไม่ได้สุดาไม่ได้น้ำแข็งไว้
ยากเนาะ หน่อยจริงหน่อยจริง
ยากเลยวะ
เออ
กินแต่ก็เหี่ยวออกวะ
เราหาท้องกวดด้วยไปเป็นเลย
อ่า
คุณคุณคุณ
นั่นแหละมันจังบ่
คุณ
มันจังบ่เปลือง
คุณเสีย
เสียงแดง
บุญเรื่องยังไง
เออมันมาถ่วงกันนกเขาถ่วงตามนี่ <laughs> ถ่วงกันแล้วก็ว่า
อะไรไม่ไม่แน่
เออ
ให้กินกิน
ทางไม่เนี่ย
เอ
เอาไปไทยคลิป
เออ
อ
เอฟซีมันแหม่
เอออาจารย์นี่ว่าคู่หูนี่บ่
เออ
เออพ่อใหญ่นี่เนาะเสือต้องกัน
เนี่ย โอ้ยหาหากิน
หือ
หาไม่ได้กินเนาะเอามาเงี้ยหมดพอดีไง
แม่นบ่
เออ
ก็เลยเป๊กก็ไปมันจะเลย
โอ้ย
บอกว่าเศร้าหน้าทาน
สอดแจง
มาวัดกันไป
รับรอง การันตีเลยเอ้าถ้ามาสอดแจงสิเสียให้เลย
เออ เออ
หมื่นหมื่นหนึ่งบาทหนึ่ง
เออสัตว์แจงมากเลยบ่
เออห่วยให้มาสว่างนี่
โอ้ หน้าทาน
มา
เส้นยังมันนี่เส้นยังมันนี่ดึงแหติกี้
ฮะ
เออถึงแห้งกี่
ปลาติ
หนึ่ง
ปลา
กี่บาท
อ๋อเออเบิ่งมีกันจักบาท
เออถ่ายเบี้ยมาลงอืม
ที่เลี้ยงพระอันนั้นอัน
เบิด
เออ
อันอันเจ้าพระ
อืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวมาอะไร
ฮะสองพันบ่เอาไอ้สิเรา
เออ
เดี๋ยวไม่ได้พันเดียวก็พอแล้ว
คือเออเรา
เอาไปเสือน้ำชมน้ำบ้านถวายครูบาเนี่ย
เออ
ซื้อตลอดอะไร
อืม
เพราะฝุ่นมันเพิ่นนั่นแม่กับครูบามามื่นให้มีจอยจักสามดอยเสือนี่
ใส่ซองใส่ซองพันมาที่
โอ้ย
เดี๋ยวพาบริมุ่นพาอยากมาฉันเขาเองเนาะ
แยะ แยะ มันว่าจะเป็นสีเราถวายเราได้
ก็เอา
อืม
โอเคมาถามว่าจะกำย่ำเลย
ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้
เขาเรียกว่าเนี่ยกำไม่ได้มันคันว่าเลี้ยงพระ
ไม่ได้ ว่า
ภาคกับพัดต่างหาก
พอมาก็ไม่ได้เจอพามามีออกยานินมาสม
โอ้จะมากนี่บ่
เออยังมันถ่ายกี่บาท
โอ้นี่จะมากนี่
เออข้างในข้างในเอา
โอ้จะเอาดินมาใส่
ตรงหนทาง
อืม อืมดีเสียมันเหมือน
อืมทมไหวเนาะ
อะไร
นี่เงินเดี๋ยวมาเฮ็ดสิขายมันไหนหาหมื่นตัวหนึงกันมาอยู่เนี่ย
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งหนึ่ง
แล้วบอกตัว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 นี้หามันเยอะตัว
อืม
อืมอืม
แล้วบอกจ้อยโซ่จ้อยโซ่เสื่องรุ่นบ่ได้ดอกไอ้ขายจะขึ้นสามหมื่นให้เขาเขาเขาขาให้มาโอ้ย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 อยู่เห็น
อืม เออ บักได้สีน่ะ
จักจักจักปีเดี๋ยวมันจังจะได้หาหมื่น
ว่าสองปีจะไปไหนวะ
พี่นาย
สองสามปีเห็นบ่
สองปีจะไปไหนวะอามัน
อืม
ต้องพี่เราก็ยังได้อยู่ของ
อืมสองปีคือได้อยู่เนาะ
เนี่ยเนี่ยมันไม่ยังดีได้อยู่อามัน
อืม
มันข้อเสื่อมข้อใหญ่แน่
เดี๋ยวก็
แล้วบักบักบักจ้อยซ่าเลย
ถมทีไปก่อนเดี๋ยวมันแดนเนาะพอดีละสองปีแดนปึ๊บเลย
ดีตม ลมดี
เออโอ้ถมทีสั่งกัน
เนี่ยเนี่ย
ไปไปหาทีเนี้ย
เนี่ยนี่เนี่ยนี่มาเนี่ยนี่ผ้าอายถ่ายคลิป
อืม
ไฟฟ้ากับสิมาครับเขาก็เลยเงินไฟฟ้าอยู่หั่นเขาว่า
อืม
คือพอดีไฟฟ้ามาพอดีเฮ็ดเฮือนมาเถอะ
อืม
แล้วมาอัน
เสียจะได้สั่นเดียวบ่
เป็นโมเดิร์นมันเป็นโมเดิร์น
ฉันเยอะเนี่ย
สองสันมันขึ้นยากเนาะ
อืม
ยามเมาแต่สั่นเดียวจักจะได้นอนที่กันจักเทื่อบ่กันจะเมาเนี่ยนอนอยู่หน้าบ้านอยู่เออ
เออ
อาทานน้องมันนี่สิจี้ปลาเนาะมันนี่เนาะโอ้คือหนาวว่าซั่น
ยี่บา ยี่บา
ต่อครับหน้าหนาวอุณหภูมิลดว่าซั่น
อืมหนาว
เจ้ามันนะ
เจียวบ่แดงอีกแล้ว
เจ้าละ
โอ้จิ้มเจียวบ่แดงมันกันนะ
มามา
บ๊ายบายเนาะบ๊ายบายเนาะ
ดวง
ช่วงนี้
ดวง
โนบายนะนั่น
ดวงไม้มุ่งนะ
เออแต่สาวเลยมันหนาว
มาเลย
อืม
มามาหาผม
พอดีกินกี่ปลาแล้วก็เมื่อ
นำ
อืม
เอาปลาเมื่อกิน
กินกินกินกี่บาปลาไปกินกินคนเดียว
ไปไปกินคนพ่อโอ้คือมีหลายบ่ละมันจะได้หลายบ่ละ
เฮ้ยบางครั้งนี่มันรู้
อืมหวยลงจักเทื่อบ่
มันมีมีมัน
สามสี่เก้าน้อย
เนาะ ได้จักได้จักมือนี่ไอ้อีกอยู่บ่เอามันเบิดแต่ที่เดียวได้ไหมยัง
ห่วย
ฮะ
เขาลั่นญี่ปุ่น
เบิดพอดีบ่พอติ
ทุก
บ่พอเลยคือว่าบ่พอบ่พอ
เส้นไปเท่าไหร่ล่ะเส้นด้านราคาไปเท่าไหร่ล่ะ
จะมือมาแล้ว
ห่วย พัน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 ตรงอะไรเยอะ
โอ้น่ะเจอแต่เราเขาเนี่ยวัดฟันสองต้องบอกว่าที่หลังอะบอกว่าบ่ต้องลงซื้อเจ้าของ
ฮะ
บ่ต้องลงซื้อเจ้าของสิเส้นนั่นลงซื้อลูกพี่จักได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
สั่นคนละครึ่งกันคนละครึ่งทางมึงสิแต่ว่ามันเท่าเส้นมาหาร้อย
ไม่รู้
ละ
บอกร้านค้าว่าเอาใส่เจ้าของลูกพี่สองร้อยห้าสิบของสาธิตสองร้อยห้าสิบได้เลย
เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาแบบไหนวะ
เดี๋ยว
มันบ่จักหรอกมันมิตรถามยอดซื่อๆว่าบ่ได้ถามว่าเส้นยังแหนงเนี่ยบ่ได้ถามนี่ถาม
เออ ไอ้
อย่าไป
แต่ยอด
อย่าไปสี่โพ่งให้นะ
อันตัว
หมอเขาโดกซื้อลูกพี่พร้อมมันสิเอาเพิ่นนี่ไปนำ
เออ
ว่าพี่
เออ
มีผู้นี้
จะว่า เจ้าครับกู
เออ
เออ
จะได้เตือนหน้าใช่ไหมเนี่ย
เออ
บอกบอกบ่บ่เบิ่งรายละเอียดดอกเบิ่งแต่ยอดแล้วจักบาทอ่านดอกสองสามพันก็โอนดีนั่นละแค่ยังสั่นเด้อท่านี้เด้อมายังเอ้ามีมีหมูมี
คอย
มีกล้วยรับประกันไว้อยู่บ่ต้องยาก
ว่า คอยคอย
คันบ่มีเงินใจายจูงไปให้กันเจ้าโลด
ผมนี่มันเครดิตสุดยอดเออ
เออ เส้นหน่อยจักสี่หาหมื่นก็เส้นไปดิเออคันบ่มีเงินก็จูงกล้วยไปให้เพิ่นตัวผูกไว้หน้าร้านค้า
เออ มัน ดูอะไรเนี้ยเออดู
โอ้ยมีเงินจ่ายเลยเพิ่นเอากล้วยไปซั่นมาแลกกัน
ดู ดูไม่ให้มันเนี่ย
เออ
มันเอากับนี้ทำไม
เออเออครับว่า
ย่าเผาทานขายท้องเสากับพ่อ
เออ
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 เรียนมงมาครับพี่น้องครับสอบของสาธิตเสียไหมเอฟซีถามหาหลายหลายก็เลยมาส่องเบิ่งว่ามันอยู่จังไดโอ้คือเก่าอยู่
อยู่นี่ละ
อืม
เออ
ยังอยู่หน้าคือเก่าย่านโควิดบ่นี่โควิดเนาะ
หนีโควิด
อืมเอฟซีมาหาหลายหลายจังมาแต่ไสแน่บ่
โอ้
อืมระวังไว้เด้ระวังไว้เอาใส่ผ้าปิดปากเอาเลยอะ
หลายอย่างที่
อืม
ยังมา
ก็อยากเห็นเขาก็อยากเห็นนี่ล่ะ
อยาก
ก็อยากทะลุน้ำนี่ล่ะระวังตัวผมตัว อืมนี่ไปหูเนี่ย
ไอ้ถ่ายรูปบินแมนไปอยู่
อืมบินแม่ก็กูไปเห็นหน้าซะเนาะก็จะมาทักกูผู้ใดถอดแม่นออกไอ้ท้ายเขา
บินแมน
อืม
บินบินแมนน่ะเออ
เขาก็บ่เชื่ออยู่วะ
ถอนถอนแมนโอ้นี่อะอะไร
เออ
เออ
เขาไปเห็นหน้าเนาะจะเป็นไผเนาะใส่เมนปิดมาเลย
ว่า กูจะกูกูอะไรวะกูบ่ตายย้อนโควิดแล้วกูจะกูจะตายย้อนแมนแล้ววะ
หันใจบ่ออกว่า
เออเออ
บ่เคยใส่เนาะ
เออ
ให้หันใจว่าอิ่มสองเนาะอืม
ลูกลูกลูกพี่บอก
อืม
ลูกพี่บอก บ่บ่ต้องมึงหันใจบ่ออกมึงก็ใส่นั่งใส่นั่งนะ
ใส่แต่ปาก
ไอ้ไม่ข้ามนี่ไปมันมา
อืม เออ
ห่วย
ข้างกันรับร่วม
นี่เป็นประโยชน์หยังเซน
มันนี่มีประโยชน์ยากกว่าเออ
มันบ่ได้มันบ่ได้เขาทั้งข้างนี่ที
เออ เออ
เขาทั้งหูดังนี่โลกก็
เออ เออ
เขียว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 
เออ
จะทมมาได้ล่ะสิลืมมาได้ล่ะสาธิตเสียงหน้าหน่อย
เดี๋ยว
จะลืมมาได้เนี่ย
นี่นี่นานโทรไปบอกเอาอยู่มาถ่ายคลิป
อืมสิลืมเอาดินมาใส่เนาะ
มากเรื่องมากเฮ้ยเฮ้ยวันนี้มาแทนนะ
อืม
มันมันต้องมามันตั้งมือนึงต่างหาก
ว่างทหารก็จะเอาดินมาได้เนาะ
เออ
อืม
ยังพระอ่านไม่กินเขานะ
อืมเอาเอาเนี่ยครับ
ท่านว่างนี่ก็งานใหญ่อีก
มาก
ขามนี่ก็เสียแล้วลงนะเอา
เจ
อืม
ของใหม่ลงพอ
มากเจริญมันเขาหน้า
เออเคลียร์เคลียร์เนี่ยภาพมานะนี่นะ
ว่าผมต่างหากคนนั้นว่า
นี่นะครับ
ไม่ทั้งกุ๊กมัน
นี่นะ สาธิตนี่โควิด มันอยู่หน้านี่นะครับ พี่น้องครับ
ท่านมาบางก็ไปทมต้นกุ๊กสมหมอง
มันเรื่องจังสิเมื่อ อืมนี่ก็จะทมนี่ละทมเดินนี่เนาะนี่นี่ทมมานี่ข้างหน้าก็ทมมันบ่นี่
ผมเบิด
อ๋อนี่
ผมกุ๊กสมหมอตัวตรงไปแดนไปหมดเลย
โอ้ทม ทมมาหุ่นเลย
อืมใช่ผุด
ทมใหม่เนาะ
สมหมา
อืม
ตัวนี้ก็
มามาเอ็งหัวดี
อะนี่นะครับ สาธิตมาอยู่หน้าครับมาเบิงมาเฝ้าหมูออกลูกมา
มา
มาเบิงสถานที่ทมทีไหมจะทมที
คือคือ
ไว้
คือคือหมูอ่ะ
อืม
คือหมูมาหมูแม่มันมาสิออก
ท่านออกอยู่หนาวมันหนาว
มาสิออกนุ่มนุ่มกับบักใหญ่ใหญ่หนึ่งท้องกับบักใหญ่มาสิออกก็ก็เลยหัวเมื่อ
อืมเขาได้เฝ้า
ก็เลยเขา
อยากเบิ่งนอนออกจากตัว
จากว่างนั่นอยู่อีกเลย
เดี๋ยวมันเมื่อยแล้วมันจะได้ออกจะมาเบิ่งไม่ไงหรอกอืม
เดี๋ยวมันก็อยู่อะ
ใกล้ละมาเฝ้า
ในว่ามันทาย
มาเฝ้าหมูเดี๋ยวสี่หามือละ <laughs> หมูออกจากเถื่อ
หมูเผาคนหรือคนเผาหมู
หมูเฝ้าคนหาทานนอนใส่นอนนี่หมอนอนแก่นี่หมอ
นอนตึง
อ๋อนอนเติ้งหมดแล้วอ๋อ
นวดหนึ่งมันหนาว
หนาวเนาะมันหนาว
หนาว
โอเคโอเคเขาแรงเนาะครับอะวันนี้ไปตึกแฮก่อนจี้ปลาก่อน
กับ
คันมาท่านมันก็จะเข้ามาหรอก
ห้วย
บ่ายโมง
ไม้หมูนะ
โอเคโอเคอ่าครับอ่าคลิปนี้ครับซับนี้นะครับพี่น้องครับ FC สาธิตยังอยู่ครับยังอยู่
ยังยังอยู่ครับยังยังหมูหมูมันเสียแล้ว
คลิปเอ่อคลิปเจลินคลิปลูกพี่ก็บ่เห็นสาธิตไปซ้ายไปซั่นสาธิตมันอยู่หน้านะครับ
อืม
มาเฝ้าหมูออกลูก
อืม อืม
มันบ่ออก
บ่ออกได้เมื่อแล้วนี่
เออเมื่อครับวันนี้วันศุกร์เหรอเนี่ยมื้อวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย
มื้อ
เออมื้ออื่นไปเฝ้าร้านกาแฟอะ
มื้อสิไปเขาเว้นนี้โอ้ย
เอาไว้ อาตาเอาเอาโอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สาธิตอยู่คือัเก่าครับพี่น้องครับนี่ละ
บ
บอกเขาอยู่ดีเมีย
บ๊ายบาย
จวดจวด จวดจวดอยู่หน้านี่ละไม่ใช่หรอกอืม
อยู่นี่น่ะ